อ่ะกางเกงมีโบด้วยไหม ยืนยืนดีๆทำไมต้องจับอะไรหนา
มีโบ
มวยยอดมวยมันต้องแบบนี้เอาโยกไปเอาดีดีทำดีๆเทรนเนอร์ โยกไปโยกไปมือ มือมือเอาเร็วเอาไปปั๊บ โอ้ยมือยืนดีๆดิไม่ต้องกระยมนี่มันกระยมอะไรอ่ะโยกไปโยกไปเอา โอ้ยเตะสูงหน่อยไม่ได้เตะงั้นอีกปั้งโยกไป โอ้ยสูงหน่อยขาระวังขาไอ้ไอ้นี่ขึ้นโอ้ยขึ้นตรงนี้หนึ่งเอาโยกไป ขาวางดีๆขาวางดีๆเออโยกไปโยกไป โอ้ยมือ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 อย่าไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นยืนนิ่งๆเอา ปึ๊บโอ้ยถอยมาถอยมาถอยมาเอาโยกไปปั๊บ ปั๊บโยกไปโยกไปปั๊บ เตะตรงนี้ดิมันเตะไปข้างล่างอ่ะ เอาโอ้ยเตะสูง
แม่งไม่ตีขา
เอา โอ้ยสูงสูงเลยดิเตะอะไรเดี๋ยวก็เจ็บตีน โอ้ยดีมากเร็วเร็ว มือ จะดิ้นอะไรหนักหนาไม่ต้องดิ้นยืนนิ่งๆเอาโอ้ยดีมากดีมากโยกโยก ออกมาโยกออกมาโยกโยกยืนดีๆขาดิขายืนดีๆโยกโยกโยกไปโยกโยกหน้าก้ม อ่าเอา โอ้ย
ยิ้มดีกว่าพี่
โยกไป โอ้ยเตะตรงนี้ดิ
ขอแรงแรงหมด
โอ้ยมือมือมือ
หนักหนักพี่
เร็ว
อัพดีกว่าดีกว่า
เอาถอยมา ถอยมาโยกไปโยกไป
มีมีมี
เอา โอ้ยโยกไปโยกไป เอาเอ้ย
พี่อย่าเพิ่งอย่างนี้ดิตอนผมยังไม่เตะอะ
มือ มือยืนดีๆขาวางเอามาดิ เอา เอาโอ้ยเตะสวย
แล้วยังไงแต่เวลา
โอ้ยเตะคอขึ้นเอาเบิ้ลขึ้นคอคอ
ไม่มันเด้ง
โอ้ย คอ โอ้ยพลิกอะไรพลิกอะไรพลิกเร็ว โอ้ยดีมากยืดใหญ่เตะดิ โอ้ยยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้น โอ้ย ทีบ
โอ้ย
เร็วเร็วเร็วลุกมายืนดีๆนี่ของ ทีบ สามเนี่ย สาม
เย้
ทีบดีดีดิ ทีบเอาข้างนี้ทีบก้าวตรงนี้มานี่ดูนี่ดู สไลด์มาเลยทีบเร็วเอา
อาจารย์นะ
เออดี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 ทีบดีดี
เอาดีขากูหลุดนะ
ทีบดีดี โอ้ยทีบดีดี ทีบดี เร็วเร็ว เร็วเร็ว ทีบกระโดดดิกระโดดดิโดดยืนทีบดีดี อย่าดี ทีบก้าวกว่านี้ก่อนลูกขาก้าวกว่านี้ก่อน ทีบสวยสวยสวยอย่าดิ้น ไม่ต้องโดดดิอย่าโดดดิอย่าโดดดิ เอา ทีบ โอ้ยอย่าอย่ากระโดดดิลูกก้าวอย่างนี้ก้าวเฉยๆก้าวแล้วก็ยกทีบ ก้าวมาก้าวมาก่อนก้าวมา ก้าวมาปุ๊บเออแล้วยกทีบ เอาไหมก้าวมา
ไว้ดีนะมัน
เออเอาไหมเอาไหม
ทำให้เรา
ทีบ ทีบพับเป็นลม
ครับ
เยี่ยม ทำมือดิ
โอ้ยดี
โอ้ย ไปกินน้ำกินน้ำ